วันนี้มาร่วมงาน วางศิลาฤกษ์วัดแห่งใหม่ครับ ของสายหลวงปู่ศรีมหาวิโรครับ อยู่วัด ศรีสุขจิตครับ บ้านดอนพยอม ตำบลโนนแดงอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ วันนี้ มา ร่วมงานวางศิลาฤกษ์ครับ วัดใหม่สายหลวงปู่ศรีมหาวิโรนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่จะสร้างใหม่ นะ เป็นสายหลวงปู่ศรีมหาวิโร นะครับ อยู่อำเภอบรบือ ครับ ช่วงนี้ พระสงฆ์ก็ รับบิณฑบาตครับ รับบิณฑบาต ประชาชนก็ ญาติธรรมก็มา กันเยอะแยะนะครับ
โยมแล้วโยมแล้ว
นิยม
ทีนี้ลงทานจากไหนครับ
ประเคนก่อน
สารคาม
สารคามนะครับ
ลงน้ำแข็งอินทิพย์
ครับอ๋อลงน้ำแข็งอินทิพย์ ขอ
ครับโยมแล้วครับ
ให้ได้บุญได้กุศลเยอะๆนะครับ
ครับ รัฐ ยา อันนี้อ่ะ ครบแล้วเขาว่าครบแล้ว
ไปกินขนมเสียนได้ป่ะอะไรครบ เอาแจกคนมา
ล้างก้นด้วยค่ะล้างก้น
เวลาเวลาบอกได้ไหมมา
จ้าจ้า
เดี๋ยวคนเสิร์ฟเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวค่ะป้า
กินที่เราถวยมันต้อง
ครับ อันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ อันนี้เจ้าภาพลงทานจากไหนครับ
จากบลบือค่ะ
จากบลบือนะครับ จากบลบือนะอันนี้
อันนี้ไม่มีพิกัดร้านหากินตามโรงทานค่ะ
โอ้ครับ ขอให้ได้บุญได้กุศลเยอะๆนะครับ
คนกินก็คนกินก็ให้
ให้ได้บุญอ่าวันนี้เอาบุญร่วมกันครับ บุญร่วมกันวันนี้
ศาสนาได้บริจาคที่ดินเป็นจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า ไร่ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ การที่จะเสียสละทรัพย์ปัจจัยที่เราหามาได้ยากนั้น มาบริจาคนะครับ มาส่งเสริมพระพุทธศาสนา มาเป็นสถานที่ปฏิบัติ คุณครูบาอาจารย์มาร่วมกันนะครับ ชยันโตชยันโตชยันโต ชยันโตครับ
เก็บไว้ไม่หรอกอันนี้เลื่อยไหมเลื่อยอยู่เลื่อยอยู่ผมอันนี้ก็จะไปติดไว้แทน
เอวังวิจโย โห อิจยาสุจยมังคะเลอปาราชิตาภาลังเต
เพิ่นตอบไหมขัดแขน
ปะทวิโภคาเล อภิเสเกสาปะพุทธานัง อาคาปะโต ปะโม นาติสุนาคา สุมังคลังสุปาปัสตังสุโหจิตังสุขโนสุมโห โตจัตุเยสังวังมัจ ติสุปะทังขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทังขินังปะทังขินัง วเนเกเต ปะทังขินา ปะ ทักขิณานิกัตตวานลพันธาเต ปาทักขิเน
นั่นแหละขันคนจะมาว่างเถอะเลย เอามาหลายๆอันโลด แจกกัน เขาแหย่กันเด้ มันเปรี้ยวนี่มันเปรี้ยว
ผู้ที่มาวางศิลาฤกษ์เอาใส่หนี ปัจจัยใส่หนี เอาในหลวงมาวางศิลาฤกษ์เด้อ
วางเลย
ปัจจัยนะครับท่านใดที่จะ ร่วมบริจาคปัจจัยร่วมนะครับ ในพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับขันที่หลวงปู่วางไว้นะครับหลวงปู่เป็นต้นให้แล้วหนึ่งล้านบาทครับ พวกเรามาต่อยอดบุญกันนะครับมาเสริมบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับมาต่อยอดนะครับพระพุทธศาสนานะครับสืบสานพระพุทธศาสนานะครับต่ออายุนะครับพระพุทธศาสนานะครับเท่ากับต่อชีวิตให้กับตนเองนะครับเรามาสร้างกุศลกันจะมากจะน้อยนะครับเอาตามกำลังเอาตามกำลังของเรานะครับทำมากก็ได้มากนะครับทำน้อยก็ได้มากถ้าเราเอาใจนะครับเอาใจ นะครับ เนี่ยนะครับตอนนี้หลวงปู่เปิดโอกาสให้พวกเรานะครับได้ร่วมสั่งสมบุญและพี่น้องต่างชาติที่อยู่ประเทศสวีเดน
เก็บตังค์เดือนใส่กัน
ได้เป็นที่ นะครับเป็นศาลาการประเรียนหลังใหญ่มากเลยจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับบ้านดอนแดงจะมีศาสนสถาน นะครับเป็นศาสนวัตถุศาสนธรรมให้พวกเราได้เดินทางมา ปฏิบัติบูชา ร่วมกันสร้างกุศลนะครับเมื่อเช้าหลวงปู่ได้ให้ธรรมะกับพวกเรา
อันนี้ไปท้ายลงเหรอ
ลมหายใจนั้น
ไปใส่แล้ว
หลวงปู่บอกว่าทำบุญทำบุญนะครับลมหายใจนั้นสำคัญอย่างไรนะครับทุกท่านจะต้องไปปฏิบัติให้รู้